สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading นะครับ ก็จะเป็นการคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ก็เพื่อที่ให้หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็คำถามโบนัสนะครับที่จะมีให้ทุกท่านท่านละ1คำถามนะครับในคลิป 12 ราศีรายเดือนแบบนี้นะก็อย่าลืมอ่านกติกาที่อยู่ใน description ข้างใต้คลิปนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคำถามที่ส่งเข้ามาแล้วมีอะไรที่มันอยู่นอกเหนือ กรอบกติกาที่วางเอาไว้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับแล้วก็การตอบคำถามนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับก็อย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าการร่วมอนุโมทนาเนี่ยมันก็คือการร่วมยินดีในบุญนะครับถ้าผมทำบุญแล้วคุณร่วมยินดีในบุญก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นเช่นกันนะครับ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่เซตแรกกันเลยครับ สำหรับภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมปี 2565 นี้นะครับ ก็เรียกว่าภาพเดือนนี้มันเป็นเรื่องราวของครอบครัวล้วนๆเลยนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับเดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนที่เหมือนกับ ถ้าสำหรับบางท่านเนี่ยก็คือจะเป็นการเหมือนกับเป็น มีการรวมญาติเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็นการที่มีคนเก่าๆรอบตัวเรานะครับหรือแม้แต่คนในปัจจุบันที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเขาอยากที่จะมาพูดคุยสังสรรค์หรือว่าอยากที่จะหรือมีเหตุการณ์ที่จะทำให้พวกคุณจะต้องมารวมตัวกันนะครับแล้วก็พูดคุยแล้วก็เรียกว่าเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเป็นงานมงคลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในสำหรับชาว ราศีสิงห์บางท่านนะครับก็จะเป็นลักษณะของคุณอาจจะมีสมาชิกใหม่ในบ้านสมาชิกใหม่ในที่นี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นมีบุตรหลานเกิดขึ้นหรือว่า มีสัตว์เลี้ยงนะครับเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของคุณก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นเหมือนกับ พอมันมีสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณเนี่ยมีความสุขอยู่ใน กับครอบครัวของคุณนะครับสำหรับคนที่ โสดหรือว่าคนที่อยู่คนเดียวก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าบรรยากาศของคุณรอบตัวในเวลานี้มันจะถึงคุณจะอยู่ตัวคนเดียวในเวลานี้แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบนะครับคนที่คุณติดต่อคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนบรรยากาศที่แบบเป็นมิตรนะครับมีความสุขมากๆในเดือนนี้ นะแล้วก็สำหรับใครบางคนที่ เรียกว่า โหยหาความรักนะครับในเดือนนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ เรียกว่า เขามีความใกล้เคียงที่จะเป็นคู่กับคุณได้เข้ามานะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้ผลอะไรในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่อีกเซตถัดไปกันนะครับแต่ว่าแค่ว่า ในภาพรวมของพื้นดวงของคุณในเดือนนี้นะครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เข้ามานั่นเอง ในเดือนนี้ก็จะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาให้ชาวราศีสิงห์นะครับได้คิดและก็ตัดสินใจนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคุณนะเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตของคุณนะ ก็ที่ต้องบอกว่ามีตัวเลือกเข้ามาหลากหลายนะครับแล้วก็มีทั้งตัวเลือกที่ดีแล้วก็ไม่ดี จะต้องใช้เขาเรียกว่าการพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้ดีที่สุดนะครับแล้วค่อยมีการตัดสินใจรวมไปถึงมีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะครับบางคนอาจจะเป็นการโอกาสได้ไปทำงานในที่ใหม่ได้ไปอยู่ในสถานที่ใหม่หรือว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ ต้องการนะครับไปเขาเรียกว่าเหมือนกับ โอกาสที่มีการไปทำงานต่างสถานที่หรือมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างสถานที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับมีการหยิบยื่นโอกาสแบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็การท่องเที่ยวที่ว่านี้มันก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นตัวที่จุดไอเดียคุณนะครับให้คุณได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจหรือการงานใหม่ๆด้วยนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของการงานนะครับมีอะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของการทำงานนะครับก็ บอกว่าในเดือนนี้มีสิ่งที่คุณจะต้องมันเหมือนมีแรงกดดันบางอย่างเข้ามาในที่ทำงานนะครับหรือว่าในงานที่คุณทำ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ยก็ คือเรียกว่า กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยต้องใช้ความอดทนพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็เลยคือเรื่องของคนนะคนที่เขาร่วมงานกับคุณหรือว่าคนที่เข้ามาว่าจ้างคุณนะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้า เรียกว่าถ้าคนที่เป็นมิตรกับเราเราเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคนนี้ก็จะไม่ใช่กัลยาณมิตรแน่นอนนะครับแต่เขา เรียกว่าคือเห็นฝีมือคุณแล้วเขาอยากว่าจ้างคุณแต่คุณก็ต้องระวังวิธีการคุยกับเขาหรือว่าการส่งมอบงานกับเขาเรื่องเอกสารสัญญาคดีความให้ดีๆนะครับเพราะคนคนนี้ เรียกว่าเขาไม่ได้เคยหวังดีกับใครแล้วก็การมาจ้างคุณเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องจ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื่อสัตย์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีการจ่ายเงินที่ยุติธรรมหรือว่าคุยกันไว้อย่างหนึ่งตามตกลงแต่ว่าพอเวลาทำงานจริงเป็นอีกอย่างอะไรเงี้ยต้องระวังข้อนี้ให้ดีๆนะครับแต่ว่าโดยรวมงานของคุณเนี่ยสามารถผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีรายรับเข้ามาหาคุณพอสมควรนะครับมันเป็นผลมาจาก งานที่คุณทำเอาไว้นะครับถ้าคุณทำงานประจำและมีการทำงานฟรีแลนซ์เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นช่วงรับเงินนะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนกับทำงานประจำแล้วไม่ได้ทำงานที่ไม่ได้มีงานฟรีแลนซ์เข้ามานะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่งานของคุณมันจะมีความมั่นคงและมีการขยับขยายมากขึ้นนะส่วนใครที่ทำในธุรกิจเรื่องของธุรกิจนะครับก็จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหรือว่ามีลูกค้าเรียกว่ากระเป๋าหนักนะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของซื้อสินค้าของคุณมากนะครับเป็นมากกว่าปกติก็คือเหมือนกับก็คือพูดง่ายๆว่ามีกำไรมากขึ้นนั่นเองในเดือนนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณนับถือหรือว่าเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณหรือจักรวาลนะครับมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ภาพรวมของดวงของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับ เรามาดูใบแรกกันเลยนะฮะ Let it shine นะครับ Time to brave out แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับใบที่3 Helpful people นะครับ โอเคก็ในภาพรวมของสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ ในเรื่องของครอบครัวคุณน่ะชีวิตส่วนตัวของคุณมีความโดดเด่นมันมีความมันภาพมันขึ้นมาชัดเลยว่ามีความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะ ไม่ได้มีความสุขในการทำงานมากนักนะครับแต่ผลลัพธ์ที่สุดท้ายที่ออกมาเนี่ยมันออกมาค่อนข้างดีดังนั้นนะครับถ้าคุณทำแล้วคุณระหว่างที่คุณทำงานในช่วงเดือนนี้แล้วรู้สึกเครียดก็หาเวลาพักให้ตัวเองบ้างนะครับอย่าคล่ำเครียดกับงานมากเกินไปหรือหาอะไรที่ผ่อนคลายมาช่วยไม่ให้เครียดมากจนเกินไปนะครับแล้วคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่คุณทำในเดือนนี้มันจะมอบผลลัพธ์สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาให้คุณในรูปแบบของรายได้ที่ดีนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันออกมาดีมากๆนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือไม่ว่าอะไรที่คุณทำในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าการทำธุรกิจนะครับ ทำตัวให้เป็นคนที่มีประโยชน์แล้วก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าเป็นคนที่แนะนำเป็นคนที่มอบสิ่งดีๆเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับลูกค้านะครับการที่คุณทำสิ่งนี้บอกได้เลยว่ามันจะช่วยผลักดันให้ เรียกว่าคนอยากจะมาใช้บริการคุณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับที่เป็นคนโสดและยังไม่มีใครเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับอันนี้ผมต้องบอกว่า ชาวราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดอยู่ในเวลานี้นะครับเดือนนี้อาจจะเป็นยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะสักเท่าไหร่ที่จะมีความรักนะครับคุณอาจจะต้องเอาเวลาเนี่ยไปทุ่มเทในเรื่องของงานก่อนนะเพราะว่าในตอนนี้ดวงความรักของคุณเนี่ยคือเรียกว่าในเดือนนี้มันเหมือนกับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามานะครับอาจจะเป็นเชิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเรียกว่า ปัญหา ที่เกิดจากการความพยายามในการดิ้นรนของคุณนะครับที่จะ มีคู่หรือว่าไปจีบคนนู้นไปคุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเดือนนี้มันอาจจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันผิดทิศผิดทางไปสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ย มันก็จะค่อยๆสถานการณ์มันก็จะค่อยๆเริ่มเบาลงนะครับแล้วก็มันก็จะเหมือนกับ ความกดดันในการที่เราอยากจะมีใครสักคนเนี่ยมันจะค่อยๆผ่อนคลายลงนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยไม่ว่าคุณจะพยายามจีบใครหรือคุยกับใครเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับเขาอะปิดประตูใส่คุณหรือว่ามันไม่ work เอาซะเลยนะครับหรือว่าแบบเวลาที่คุยไปแล้วเราอาจจะพูดคำที่แบบเฮ้ยไม่น่าพูดคำนั้นไปเลยอะไรแบบนี้ นะครับเกิดขึ้น แต่พอช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นนะครับเรียกว่า ปัญหาความผิดพลาดที่เกิดจากตัวคุณเองในการที่จะจีบคนไหนหรือใครก็ตามเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับมันก็จะเหลือแต่ความเหงาที่มีไว้ให้เนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่ช่วงเดือนที่ไม่ใช่ช่วงที่เหมาะที่เราจะมีใครนะครับแต่ว่าในช่วงของปลายเดือนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ เรียกว่าเหมือนกับเดือนนี้เป็นช่วงที่แบบเป็นจังหวะหนึ่งในชีวิตของคุณที่ มันต้องผ่านเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้ในการที่แบบว่าอยากจะสร้างความสัมพันธ์กับใครเนี่ยต้องทำอย่างไรถึงจะถูกต้องนะครับ อะไรประมาณนั้นนะทีนี้สำหรับคนที่โสดและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเดือนนี้ สำหรับคนที่โสดและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกับคนโสดปกตินี่แหละนะครับก็คือว่าเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่ดีสักเท่าไหร่นัก มันอาจจะมีคนที่คุณพยายามจะคุยกับเขาเนี่ยหรือว่าคนที่เขายังไม่ให้สถานะกับคุณในเดือนนี้เขาอาจจะเรียกว่าเหมือนกับ มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะครับแล้วตัวคุณเองอาจจะแบบว่าถึงขั้นที่ทนเขาไม่ไหวนะครับหรือว่าอาจจะต้องเหมือนกลับมาดูแลใจตัวเองมาดูแลตัวเองหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า ดวงคุณเนี่ยมันเป็นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเจอและต้องเกิดขึ้นในดวงคุณเพื่อเป็นจุดเปลี่ยนนะครับให้กับตัวคุณนะในมุมมองของความรักในมุมมองของวิธีการสร้างความรักหรือว่าการดึงดูดความรักเข้ามาหาตัวเราเองนะครับ คุณจะมีมุมมองในเรื่องของความรักที่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับจากที่เคยมีมุมมองมันในรูปแบบนึงอาจจะไม่ได้ช่วยคุณในการมีคู่สักเท่าไหร่ในเดือนนี้มันจะเหมือนกับพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับมันเป็นจุดที่มันพลิกผันหรือมันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทำให้คุณเนี่ยมีมุมมองในความรักในรูปแบบใหม่และทำให้คุณเริ่มปฏิบัติตัวหรือว่าเรียกว่าเป็นการสร้างความดึงดูดสร้างแรงดึงดูดใช้กฎแห่งแรงดึงดูดในเรื่องของความรักอ่ะได้ถูกต้องถูกทางยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะ เรียกว่าเดือนตั้งแต่เดือนนี้ปะกลางเดือนไปจนไปเนี่ยมันเริ่มมีทิศทางในการที่จะดึงดูดความรักเข้ามาให้กับตัวเองเนี่ยในรูปแบบที่แปลกออกที่แตกต่างออกไปจากเดิมแล้วก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่รู้จักเรื่องของกฎของแรงดึงดูดนะครับอันนี้ลองไปหาดูมันจะมีหนังสือ ขายอยู่ตามพวก B2S หรือ C1 นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเช่น The Secret หรือ The Key อะไรแบบนี้นะครับที่เขาจะอธิบายว่ากฎของแรงดึงดูดมันทำงานยังไงนะแล้วก็ใช้ยังไงถึงจะถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคุณผมแนะนำเลยว่าใช้สิ่งนี้ดึงดูดในเรื่องของความรักจะทำให้คุณได้เจอกับคู่ดีๆและสิ่งดีๆเข้ามานะครับลองดูทีนี้เรามาดูในส่วนของ คนที่มีคู่กันบ้างนะครับคนที่มีคู่เป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่หรือคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่เรื่องของความรักเนี่ยไม่ค่อยดีเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็ คำว่าไม่ดีเนี่ยไม่ได้คือเราไม่จำเป็นต้องคิดมากนะครับก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ เหมือนกับดวงปิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเราก็แค่ ต้องอยู่เฉยๆแล้วก็รอให้มันผ่านไปหรือว่าพยายามสงบเสงี่ยม เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ไปแสดงออกทางเรื่องหรือว่าไปชวนทะเลาะหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดี พยายามนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะผ่านเดือนนี้ไปมันจะดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ตรงนี้ตอนนี้ช่วงที่เวลาที่ผ่านมาคุณกับคู่คุณก็คือไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่ในเดือนนี้อาจจะ เรียกว่าเหมือนกับมีบางอย่างที่คุณกับคู่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับเช่นอาจจะเหมือนกับคุยแล้วทัศนคติไม่ตรงใจกันไม่หรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่ามันขัดใจกันแล้วกลายเป็นเรื่องทะเลาะใหญ่โตขึ้นมานะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะแต่ว่าเมื่อคุณสามารถผ่านตรงจุดนี้หลังจากผ่านช่วงของกลางเดือนสักช่วงสักวันที่20กว่าๆไปแล้วนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมันจะกลับดีขึ้นนะจะเริ่มเหมือนกับคุณทั้งคู่อ่ะจะเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็จะ มาช่วยกันพยายามช่วยกันปรับเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ดูแลรักษาคุณนะครับและจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะครับ ก็สิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะครับก็เหมือนเป็นการ confirm ในสิ่งที่ผมพูดไปสักครู่นี้แล้วนะฮะคือ สำหรับชาวราศีสิงห์หลายท่านในที่มาดูคลิปนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณอาจจะเหมือนกับเป็นมือใหม่ในเรื่องของความรักนะ คือคุณอาจจะไม่ได้เป็นเด็กแล้วนะครับแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณยังขาดประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มันก็มีโอกาสที่เพราะความที่คุณขาดประสบการณ์นี่แหละในการที่คุณ action อะไรออกไปนะครับมันก็อาจจะทำให้ปัญหาเขาเรียกว่าแทนที่จะออกมาเป็นผลดีแต่กลายเป็นผลไม่ดีแทนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักพอสมควรเลย เพราะเวลาที่คุณไม่เข้าใจ แล้วคุณ action อะไรบางอย่างที่ไม่ดีออกไปมันก็จะเกิดปัญหากลับมานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งนี้อย่างที่บอกมันเป็น โมเมนต์หนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในเรื่องของความรักนะครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณเรียนรู้เกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณเข้าใจและก้าวข้ามผ่านมันไปได้เมื่อคุณเรียนรู้และเข้าใจมันแล้วนะครับในอนาคตเนี่ยคุณก็จะเรียกว่าเหมือนกับมีบทเรียนมีเรื่องความเข้ารู้ความเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในอนาคตนะครับดังนั้นมันเหมือนเป็นแบบฝึกหัดที่เข้ามาให้คุณเรียนรู้ในเดือนนี้นะครับพยายามที่จะตั้งสติ มีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ ผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณผ่านเดือนนี้ไปนะครับมุมมองในเรื่องของความรักของคุณที่มีการเติบโตแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีความรักที่ดีในอนาคตได้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อย่าพยายามคิดเองเนาะเราไม่แน่ใจว่าปัญหาความรักที่เกิดขึ้นคืออะไรเราอาจจะไปหาคนคอยปรึกษาคนคอยให้กำลังใจนะครับแต่คนคนนั้นก็คือต้องเป็นคนที่เขา เรียกว่า มีความสักเซสในเรื่องของชีวิตรักด้วยนะครับถ้าเราไปถามคนที่อกหักมาตลอดชีวิตด้วยกันก็คงจะไม่ได้คำตอบอะไรนะต้องหาคนที่เขามีประสบการณ์นะครับแล้วก็เหมือนกับขอคำแนะนำหรือ อะไรที่สามารถปรับปรุงได้อะไรแบบนี้นะครับ ให้เขาช่วยดูให้อะไรเนี้ยก็จะช่วยให้ความรักของคุณดีขึ้นได้นะครับ ก็ในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวนะครับอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการงานก็พอไปได้นะครับแต่ในเรื่องของความรักอาจจะเสียสักเล็กน้อยในเดือนนี้นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ โอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะครับที่ช่วงในเดือนนี้มีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีแล้วก็ความรักขอให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ